สวัสดีค่ะ โค้ชสาสานะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนเทคนิคนะคะการนั่งสมาธิสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยทำสมาธิมาก่อนนะคะ ต่อไปนี้นะคะคือวิธีง่ายๆค่ะ ที่คุณจะสามารถใช้เพื่อการเริ่มต้นในการนั่งสมาธิได้ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ หาสถานที่ค่ะเงียบๆสบายๆนะคะ และปลีกตัวออกมาจากการรบกวนอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ นั่งในท่าสบาย หลังตรง แต่ไม่ต้องเกร็งนะคะ หายใจลึกๆค่ะ ผ่อนคลาย และทำให้ดีที่สุดเท่าที่คุณทำได้ ในการขจัดความคิดเกี่ยวกับอดีตและอนาคตออกไปนะคะ รักษาให้สมาธิของคุณอยู่ที่นี่ ณ ชั่วขณะปัจจุบันนะคะ เริ่มรู้สึกถึงลมหายใจ โดยการจดจ่อความตั้งใจของคุณ ไปที่ความรู้สึกของลมที่เคลื่อนที่ เข้าและออกจากร่างกาย ในขณะที่คุณหายใจ รู้สึกถึงหน้าท้องที่พองขึ้นและแฟบลง ในขณะที่คุณหายใจเข้าและออก รู้สึกถึงความเย็นและความอบอุ่นของอากาศที่เข้าและออกโพรงจมูก ขณะที่คุณหายใจเข้า ออก สังเกตถึงการเปลี่ยนและความแตกต่างของลมหายใจในแต่ละครั้ง คอยสังเกตความคิดในขณะที่มันผ่านเข้ามาและออกไป เมื่อความคิดเกิดขึ้นในใจคุณ อย่าละเลยหรือพยายามหยุดมันนะคะ เพียงแต่สังเกตพวกมันและปล่อยให้พวกมันผ่านไปก็เท่านั้นเอง พยายามกลับมาจดจ่อที่การหายใจของคุณต่อ ถ้าคุณพบว่าตัวเองถูกดึงออกไปโดยความคิด เพียงแค่สังเกตว่าจิตใจคุณไปที่ใด และโดยไม่ต้องตัดสิน เพียงแค่กลับมาจดจ่อที่การหายใจอีกครั้ง ปล่อยให้การหายใจทำหน้าที่เหมือนตัวเรียกสภาวะความคิดของคุณ เมื่อเวลาใกล้หมดนะคะ เพราะว่าเรานั่ง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ให้นั่งเงียบๆนะคะ และนำความคิดและความรู้สึกของคุณกลับมายังสภาพแวดล้อมรอบๆตัว ค่อยๆลุกขึ้นยืนและยืดเส้นยืดสายสักพัก คุณก็จะพร้อมแล้วที่จะกลับไปยังสภาพปกติที่ผ่อนคลาย และสดชื่นค่ะ ยังไงนะคะสำหรับมือใหม่สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ลองนำเทคนิคง่ายๆที่สาสามาแนะนำให้ในวันนี้ไปใช้กันดูนะคะ